นี่นะครับผม มาพ้อแล้วนะครับ เห็ดปวกดอกแรกของเฮานะครับ ก็อยู่พู้นนะครับ สามสี่ดอก นี่ครับผม กำลังงามครับ โอ้ โอ้ย น้อยๆ หนึ่ง สามสี่ดอก นะครับ งามๆ ครับ กำลังตูม นี่นะครับ ดอกหนึ่งนะครับ บ่มีหมู่นะครับ ตัวนี้มีดอกเดียวนะครับผม กำลังบานนะครับ นี่นะครับ พ้อแล้วนะครับ ดอกหนึ่งนะครับ แต่บ่เห็นหมู่นะครับ เดี๋ยวสิย่างเลาะหาเบิ่งหมู่มันแถวนี้นะครับ เผื่อมันมีนะครับ ดอกหนึ่งนะครับ งามๆ นะครับ กำลังออก กำลังโผล่ นี่นะครับ นี่ครับผลงานมื้อนี้นะครับผม ก็พอได้ป่นนะครับ พอได้แกงนะครับผม
หมู่เขาได้เป็นกะลานะครับ
คือเห็ดมันออกบ่เป็นหมู่นะครับ หม่องละดอกสองดอกนะครับผม มันก็เลย คนหลายกว่าเห็ดนะครับผม คนผู้เขาได้ก็ได้นะครับ เป็นกะต่าสองกะต่าพุ้นละ แต่ว่าอันนี้ก็บ่ค่อยหมานปานใดนะครับผม
นี่